สื่อการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์ ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 2 จัดทำโดย นางสาวสรัญญา พราหมณี อำนวยการโดย นางสาวสวนีเกลี้ยงอักษร ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวกัญชพรบุญชัย รองอำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 77 บ้านเนินสันติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ชุมพรเขต 1
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนของครูอ้อมนะคะ ครูอ้อมวันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้อะไร เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ก่อนที่เราจะเข้าสู่การเรียนรู้ เด็กๆต้องทำความเคารพครูอ้อมก่อน ครูอ้อมจะสอนการไหว้ก่อนนะคะอ้าวเด็กๆเตรียมพร้อมนำมือมาประนมไว้ด้านหน้าที่หน้าอกนะคะ แล้วเด็กๆก้มหัวนิดนึง ตามคุณครูอ้อมนะคะอ้าวพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้เด็กๆได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆที่ครูอ้อมมานำเสนอ ครูอ้อมอยากจะฝากบทกลอนให้เด็กๆได้ฟังและได้รับชมกันนะคะ สัตว์น้อยน่ารัก เสียงแมวเหมียว ร้องเมียวเมียว ช่างไฉไล เสียงอะไร ดังต่อไปช่างน่ากลัว เสียงหมาน้อยร้องเรียกเพียงหนึ่งตัว เสียงรัวรัว เจ้าคือตัวแสงหิ่งห้อย เด็กๆชอบไหมล่ะคะคำกลอนเล็กๆน้อยๆที่ครูอ้อมนำมาฝากกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้สิ่งที่ครูอ้อมมานำเสนอในวันนี้ ครูอ้อมอยากให้เด็กๆได้รู้จักเทคนิคการสอนของครูอ้อม 3 จอ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เรามารู้จักเทคนิคการสอนของครูอ้อม3จอ เรามารู้จักจอที่1กันเลยนะคะ จอที่1จดจ่อ จดจ่อใส่ใจคือความสามารถในการใส่ใจ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลาเวลาหนึ่งโดยไม่วอกแวกรู้จักการทำงานให้เสร็จเป็นอย่างๆไป ครูอ้อมนะคะก็มีตัวอย่างรูปภาพสัตว์มาหนึ่งชนิด เด็กๆมาดูพร้อมกันเลยค่ะเห็นไหมคะ คือภาพอะไร ไม่มีใครรู้จัก หรือรู้จักกันบ้างไหมตอบให้คุณครูอ้อมชื่นใจหน่อยได้ไหมคะ คือ ภาพสุนัข เด็กๆจดจ่อและตั้งใจดูให้ดีนะคะว่าในรูปภาพสุนัขมีกี่ขามีขนขนของมันมีสีอะไร เด็กๆไม่วอกแวกนะคะตั้งใจดูให้ดีเพราะครูอ้อมจะเปลี่ยนไปสไลด์จอที่2แล้วนะคะ ครูอ้อมเปลี่ยนไปสไลด์จอที่2นะคะจอที่2คือ จดจำความจำเพื่อใช้งาน คือความสามารถในการเก็บข้อมูลเพื่อประมวลผลและดึงข้อมูลที่เก็บในคลังสมองออกมาใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการ ครูอ้อมก็มีภาพตัวอย่างยกขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ภาพเดิมเหมือนกันค่ะคือภาพรูปสุนัข เมื่อกี้เด็กๆจดจ่อแล้วใช่ไหมคะและตั้งใจดูแล้ว ทีนี้เด็กๆก็เกิดความจำเพราะความคิดของเราในภาพจอหนึ่ง เราได้เห็นภาพรูปสุนัขมีสี่ขามีขนสีน้ำตาลเห็นไหมคะแล้วทีนี้เราก็เกิดความจำ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ความจำของเด็กๆเด็กๆเห็นแล้วภาพสุนัข เด็กๆเคยพบเจอไหมคะ เด็กๆเคยโดนสุนัขกัดหรือไม่ ถ้าเด็กๆเคยโดนสุนัขกัดเราต้องทำยังไงคะ รีบออกมาให้ห่างเลย ทีนี้เรามาเรียนรู้จอที่3นะคะ จอที่3คือจัดระบบ การวางแผนจัดระบบดำเนินการคือการวางแผนจัดตนเองเป็นอย่างขั้นตอน ดำเนินการตั้งแต่การวางเป้าหมายมองเห็นภาพรวมรู้จักจัดลำดับความสำคัญจัดระบบดำเนินการและประเมินผล เมื่อกี้น้องดูภาพที่2แล้วภาพที่2น้องเคยโดนหมากัด แล้วน้องก็มาดูภาพที่3ภาพที่3ก็ภาพเดิมเหมือนเดิมค่ะก็คือภาพสุนัข แต่ทีนี้น้องเกิดการจดจำแล้ว น้องเคยโดนหมากัดโดนสุนัขกัด แล้วทำยังไงคะ เด็กๆก็ต้องมีการวางแผน ถ้าเด็กๆเดินมาและเห็นสุนัขเดินมาข้างหน้า เราจะวิ่งเข้าไปหามันไหมคะ นั่นไง เราไม่วิ่งเข้าไปหามัน เพราะว่าเด็กๆเคยโดนหมากัดแล้ว ทีนี้เด็กๆก็เกิดการวางแผนว่าเราจะไม่เดินเข้าไปหาสุนัข เราจะเดินอ้อมสุนัขไป ถูกต้องค่ะ เด็กๆน่ารักมากเลย เด็กๆครูอ้อมเก่งกันทุกคน เราไม่เข้าไปอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนสุนัขกัด เราต้องเดินอ้อมมันไป เห็นไหมคะ 3 จอนี้ใช้อะไรกับเด็กๆได้หลายอย่างเลย วันนี้นะคะครูอ้อมเลยมีเกมมาให้เด็กๆเล่นกัน เป็นเกมที่น่ารักน่ารัก และเด็กๆอาจต้องชอบกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เกมนี้มีชื่อเรียกว่า อะไรอยู่ในไข่ เรามาเล่นพร้อมๆกันเลยไหมคะ อยากเล่นหรือยัง ถ้าอยากเล่นแล้ว เราไปเล่นพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กๆได้เรียนรู้3จอที่ครูอ้อมได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูอ้อมได้นำเกมน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆได้เรียนรู้และได้เล่นเกมกันนะคะ เพื่อนๆอยากมารู้จักและเล่นเกมนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะครูอ้อมได้มีเด็กๆน่ารักน่ารักทั้งสองคนมาร่วมทำกิจกรรมอันนี้ด้วยนะคะ ด้านซ้ายมือของครูอ้อม น้องชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงกัญญาภัคจักรวรรดิค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
น้องออมค่ะ
เก่งมากน่ารักมากเลยค่ะ ด้านขวามือของครูอ้อมนะคะ
หนูชื่อเด็กหญิงวสิชาภาวดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
น้องจะเอกค่ะ
อ๋อน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้นะคะครูอ้อมได้ตั้งชื่อเกมนี้ว่า อะไรเอ่ยอยู่ในไข่อ้าว ครูอ้อมจะอธิบายการเล่นเกมก่อนนะคะครูอ้อมเห็นน้องๆเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมว่าครูอ้อมได้นำภาพอะไรนี่ตัวอะไรเอ่ยสัตว์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เนี่ยมีเสือ มีแรดมีสิงโต มีช้าง มีม้า และมีเสือตัวใหญ่อีกหนึ่งตัว ให้เด็กๆได้ดูและได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เอามาค่ะ เดี๋ยวครูอ้อมจะให้เด็กๆทั้งสอง น้องชะเอมกับน้องออมนะคะ ให้เลือกไข่ในนี้เลย แล้วมีกติกาอยู่ว่า ในนี้ครูอ้อมอธิบายให้ฟังก่อนนะคะ มีภาพสัตว์อยู่หลายชนิดเลย แล้วครูอ้อมจะให้น้องชะเอมกับน้องออมหยิบไข่มาหนึ่งใบ
ได้
แล้วให้ค่ะ แล้วให้เลือกนะคะ ครูอ้อมจะให้น้องออมกับน้องชะเอม เลือกไข่มาถ้าได้รูปภาพสัตว์อะไร จะให้น้องทำเสียงสัตว์ชนิดนั้นด้วย และมีท่าทางประกอบด้วย ได้ไหมคะ เล่นร่วมได้ไหมคะ อ้าว ใครอยากจะเล่นก่อนยกมือขึ้นเลย เอายกมือสิคะ
น้องชะเอมก่อนเลยนะคะน้องชะเอมเลือกไข่เดี๋ยวครูอ้อมบอกก่อนว่าแต่ละไข่เนี่ยมีสีอะไรบ้างคะ
ชมพูกับสีส้ม
น้องออมหยิบขึ้นมาด้วยสิคะ
สีเขียวกับสีน้ำเงิน
ชูให้เพื่อนๆทางบ้านได้ดูด้วยเห็นไหมคะสีอะไรเอ่ย
เขียว สีเขียว
สีเขียวน้องชะเอมหยิบมาสิคะสีอะไรเอ่ย
ชมพู
สีชมพูน่ารักไหม
น่ารักค่ะ
ชะเอมคะลองหยิบมาเลยค่ะ ลูกน่ารักจังเลย
จะเปิดค่ะ
ค่ะเอาดูสิคะได้ตัวอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยครูอ้อมตื่นเต้นมากเลย
ลิงค่ะ
เอาไหนส่งไปให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ ได้รูปลิงแล้วรูปลิงน้องจะต้องทำยังไงคะลักษณะของมัน ดูสิคะลิงมีสีอะไรเอ่ยสีอะไรสีน้ำอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
และมีดอกไม้เป็นสีขาว
อ๋อเก่งมากเลยค่ะแล้วเรามาทำท่าลิงกันพร้อมๆกันเลยนะคะทั้ง3คนเลยเอาลุกขึ้นแล้วกันลุกขึ้นแล้ว อ้าว ลิงอ้าวทำท่าลิงทำท่ายังไง เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ อ๋อลิงแล้วมีอะไรคะทำท่าเกาอีกใช่ไหมคะ ลิงน่ารักมากเลยแล้วน้องลิงเวลาร้องเสียงดังลิงจะอยู่ตรงไหนคะชอบอยู่บนไหน ชอบอยู่บนไหน
อยู่ข้างต้นไม้
ใช่ค่ะลิงชอบอยู่บนต้นไม้แล้วลิงนะคะเป็นลิงที่รักครอบครัวรักลูกนะคะลิงเนี่ยลักษณะของลิงนะคะ น่ารักมากเลยเด็กๆได้เรียนรู้ สิ่งต่างๆและสัตว์และสีและชนิดของมันนะคะเด็กๆวันนี้เกมที่ครูอ้อมได้นำมาเสนอ ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆชอบไหมล่ะคะถ้าชอบเด็กๆนำไปเล่นที่บ้านได้นะคะ กิจกรรมอะไรอยู่ในไข่ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ง่ายมากเลยค่ะสำหรับเด็กๆวันนี้สนุกไหมคะน้องเชเอมสนุกไหม
ไงมี น้องแก่ ด้านโลกค่ะ
สนุกนะคะและน้องออมสนุกไหมคะลูก
ได้ไปหาด้วย
สนุกค่ะเกมนี้เราเล่นได้ง่ายเลยนะคะฝากให้เด็กๆนำไปเล่นที่บ้านแล้วเรียนรู้กับสิ่งที่ครูอ้อมได้นำมาเสนอด้วยนะคะ
ใครเก่งกว่าคะแนนชนะ
บันดาลใจคลิปนี้ที่ครูอ้อมได้ทำขึ้นมานะคะครูอ้อมอยากจะให้เด็กๆได้ใช้เทคนิค3จอ จอที่1จดจอจอที่2จดจำจอที่3การจัดระบบหรือการวางแผนการดำเนินงานนะคะครูอ้อมได้นำมาจากการฝึกทักษะ EF การฝึกทักษะการพัฒนาการใช้สมาธิของเด็กๆนะคะแล้วครูอ้อมนะคะได้นำมาจากพื้นฐาน สองพื้นฐานนะคะ พื้นฐานที่ 1 ทักษะพื้นฐานคือทักษะการจดจำ 2 ทักษะที่ 2 คือทักษะขั้นสูงนะคะ คือทักษะการจดจ่อและทักษะการจัดระบบ หรือการวางแผนหรือการดำเนินงานนะคะ ครูอ้อมอยากให้เรียนรู้ อยากให้เด็กๆได้นำไปเรียนรู้และพัฒนาในการต่อยอดของเด็กๆ ในการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กๆนะคะ ครูอ้อมดีใจมากเลยนะคะที่ได้ทำคลิปนี้เพื่อเด็กๆทุกคน แล้ววันนี้เวลาครูอ้อมก็หมดลงแล้ว คลิปหน้าถ้ามีโอกาสครูอ้อมจะได้นำเสนอให้เด็กๆใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ